ครับ สวัสดีครับ มาครับ ต่อจากคลิปที่แล้วฮะ ร้อนได้ไม่ต้องเติมน้ำร้อนนะฮะ Hot Cup นะ Black ชาบูครับ อืม ฝนตกนะฮะ มีบะหมี่กึ่งอยู่ในบ้านนะครับ อยากลองมานานแล้วฮะ แต่ไม่มีโอกาสนะครับ เข้าใจว่าจะลองก็จะถ่ายคลิปด้วยเนี่ยนะครับ เลยรอไปรอมา มาดูรายละเอียดกันฮะ ถ้วยร้อนชาบูฮะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะฮะ ชาบูน้ำดำนะฮะ พลังงาน สองร้อยสามสิบ กิโลแคล น้ำตาล สิบสี่ กรัม ไขมัน หก กรัม โซเดียม หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ มิลลิกรัม อืม โอเค นะ อ่า คอนเซปต์เขาบอกว่าร้อนเองได้ไม่ต้องต้ม ไม่ต้องเวฟ ไม่ต้องเติมน้ำร้อน รอให้ถ้วยเย็นก่อนค่อยทิ้ง อืม ไม่ต้องนู่นไม่ต้องนี่สักพักไม่ต้องกินแล้ว ไม่ใช่ แหม มีใครตลกกับผมไหม อ่ะ มา เขาบอกว่ามีถุงทำความร้อนอยู่ด้านใน ห้ามรับประทานถุงทำความร้อน เออ ดีเนาะ ผมก็อาจจะมีคนหลงก็ได้นึกว่าของกินข้างใน อันนี้นะ เขามีข้อควรระวังอยู่นะ เพื่อนๆดูก็อย่า อย่า อย่าไปเอามากินนะ โอเค เขาบอกว่าวิธีทำนะ นี่ผมโหมดจริงจังละ หนึ่ง แยกถ้วยด้านในออก สอง ฉีกถุงฟอยล์ที่หุ้มถุงความร้อน สาม แกะซองฟอยล์เพื่อนำถุงความร้อนออกมาและวางในถ้วย แล้วก็มีขวดน้ำสะอาดอันนึง ผมต้องเตรียมขวดน้ำสะอาดนะ ผมเตรียมมาละ เป็นไง อย่างเร็ว สี่ นะครับ แกะถุงบะหมี่เครื่องปรุงผักและน้ำเปล่า เติมเข้าไปครับ ห้า วางถ้วยด้านในบนถ้วยด้านนอกแล้วปิดฝา รอ ห้าถึงสิบ นาที อืม สุกแล้วพร้อมทานให้อร่อย อ่า แล้วก็มีตัวเล็กๆอยู่ข้างล่างฮะ น้ำที่ใช้เติมขั้นตอนที่สาม สามารถใช้น้ำสะอาด น้ำดื่มที่ทานได้ น้ำอุณหภูมิปกติใช้เวลา ห้าถึงเจ็ด นาที น้ำเย็น แปดถึงสิบ นาที เส้นนุ่มพอดี หลังจากกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปพร้อมทานแล้ว ถุงทำความร้อน ร้อนต่ออีก สิบถึงสิบห้า นาที โห ร้อนนานมาก เหมือนทานในหม้อชาบู โอ้โห สามขั้นตอนวิธีทิ้งอย่างปลอดภัย ทานเสร็จแล้วทิ้งไว้ในถ้วยรอให้เย็น ค่อยทิ้งเพื่อความปลอดภัย ให้ถุงทำความร้อนเย็นก่อนนะฮะ ค่อยเอาไปทิ้งเพื่อความปลอดภัยนะครับ ปิดถ้วยให้สนิทแล้วทิ้งลงในถังขยะให้เรียบร้อย ถุงร้อนควรอยู่ด้านในในสภาพสมบูรณ์ไม่ควรให้มีเปียกชื้นสัมผัสกับถุงความร้อน รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถอ่านได้ที่ซองคำแนะนำ ถุงทำความร้อนไม่ก่อให้เกิดประกายไฟ ติดไฟเองไม่ได้ มีหน้าที่ในการให้ความร้อนเท่านั้น นี่ เขาก็บอกมานะ ผมนี่ก็ สงสัยใครรู้อ่านยันจบเลย ยังไม่ได้ทำเลย ผ่านไปสามนาทีแล้วเนี่ย มาทำตามขั้นตอนเขาบอกเนาะ โอ้ เด้ง โอเค ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ผมจะได้ทานตอนกี่โมงเนี่ย แยกถ้วยด้านในออกนะครับ มาเปิดครับ แยกถ้วยด้านในออกมา นี่ฝาปิดนะครับ อ่า มีช้อนส้อมมินิให้นะครับ หนึ่งอัน มีนี่ครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็นซอสปรุงชาบูน้ำดำตามที่เขาบอกนะครับ ต่อไปครับ ถ้วยด้านในครับ อืม ก็จะมีตัวบะหมี่กึ่ง มีผัก มีอะไรของเขานะ ที่ผมส่องๆเห็นตอนนี้นะ แล้วก็เนี่ย เห็นไหม ตัวนี้ ขอหยิบมาดูหน่อย ถุงที่เราอ่านๆกันนะ ถ้วยร้อน ถุงทำความร้อนสำหรับอุ่นอาหาร อ่า ห้ามรับประทาน อย่าใช้ในที่อับอากาศ หลีกเลี่ยงไฟ ห้ามสัมผัสกับน้ำร้อน ห้ามใช้กับน้ำร้อน อ่ะ นี่ผมน้ำอุณหภูมิห้องนะ ผ่านอย่างเงี้ยใช้ได้ อืม นะ โอเค เราจะเริ่มทำกันแล้วนะฮะ อันนี้ อ่า ความร้อนต่างๆของเขานะครับ เอ่อ อยู่ไหนวะ โอเค คือผมกำลังพยายามหาอะไรบางอย่างอยู่นะฮะ ตอนนี้ อืม โอเค เริ่มครับ มา แกะถุงบะหมี่เครื่องปรุงและเติมน้ำเปล่า อ่า ผมแกะบะหมี่ครับ แกะบะหมี่ออกมา บะหมี่อยู่ไหน แกะง่ายไหม เออ แกะง่ายอยู่ ดึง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  ดึงออกมา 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 อืม สัมผัสสักเล็กน้อย อ๋อ อาหารหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค ขั้นตอนต่อมาครับ เติมน้ำเปล่านะครับ อืม เติมน้ำเปล่า เออ หนึ่ง เอาออกมา สอง ฉีกฟอยล์ที่หุ้มถุงความร้อน ที่หุ้มถุงความร้อน เข้าใจว่าเป็นอันนี้นะครับ เดี๋ยวเอาอาหารออกไปไกลๆก่อน เขาบอกให้ฉีกนะครับ ผมก็ฉีกเลย มา ฉีกสิ เออ อ่ะ เอาความร้อน วางแบบ อืม นี่หน้าตาถุงทำความร้อนนะครับ ในฟอยล์ไม่มีอะไรแล้วนะ ออกมาละ แล้วยังไงต่อ นะ ทำความร้อนออกแล้ววางในถ้วย เออ และเติมน้ำแค่ขอบถ้วยด้านล่าง เออ เติมน้ำแค่ขอบถ้วยด้านล่าง นะ อืม โอเค ฉีกห่อพลาสติกออกแล้วกรุณาอย่าใช้มือสัมผัสกับถุงความร้อนโดยตรง กรุณาใช้ทันที โปรดระมัดระวังความร้อนระหว่างการใช้ถุงทำความร้อน กรุณาอย่าวางทับ ไว้บนโต๊ะหรือวัสดุติดไฟ ไม่สามารถป้องกันความร้อน กรุณาอย่าใช้ห้องบริเวณที่อากาศไม่ถ่ายเท ถ้าพบว่าสารถุงความร้อนเจือปนกับอาหาร กรุณาอย่ารับประทาน หากสารถุงทำความร้อนเข้าตาหรือ หรือรับประทานเข้าไปโดยบังเอิญให้น้ำล้างออกและ ให้รีบไปพบแพทย์ เด็กใช้ถุงทำความร้อน ห้ามเด็กใช้ลำพังนะฮะ ถุงทำความร้อน อ๋อ มีข้อพึงระวังเยอะเหมือนกันนะครับ โอเคครับ มาต่อนะครับ อืม นะ ทีนี้ แกะบะหมี่กึ่งผมแกะแล้ว เขาบอกให้เติมน้ำลงไป อ่ะ ผมก็จะเติมน้ำลงไปละ มาครับ อ่า เติมครับ ใส่เข้าไปตามความชื่นชอบนะฮะ น้ำมากน้ำน้อย เทไป อ่ะ ผมเอาประมาณนี้ เอาให้พอมันอืด อ่า ขั้นตอนต่อไปครับ เขาบอกว่าให้ใส่น้ำลงไปในนี้นะฮะ มาครับ อืม ก็คอนเซปต์นะฮะ ใส่น้ำลงไป แค่เติมน้ำถึงขอบถ้วยด้านล่าง ดูสิ ผมเอาถุงความร้อนไว้ล่างๆละ นี่นะ เขาบอกว่า อาหารไปไกลๆก่อน มันมีขอบถ้วยอยู่เห็นไหมทุกคน ขอบถ้วยด้านล่างเนี่ย เขาบอกเติมน้ำแค่ขอบถ้วยด้านล่าง เดี๋ยวผมจะเติมน้ำแค่ขอบถ้วยด้านล่างละ ดูว่ามันจะมีปฏิกิริยาอะไรไหมนะ อืม ไปครับ ตื่นเต้นนะเนี่ย อืม อ่า ผมใส่ถึงขอบถ้วยด้านล่างแล้ว ตอนนี้น้ำมันค่อยๆซึมแล้วล่ะ เนี่ย ดูนะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า อืม เริ่มมีปฏิกิริยาอะไรเรียงว่ะ อ่า ฟูแล้ว พองตัวแล้ว โอ้ย รีบใส่ รีบใส่ เอานี้ใส่ลงไป อ่า มีความร้อนเกิดขึ้นนะฮะ เอาอันนี้ปิด โอเค เดี๋ยว ให้ดูก่อน นี่ เห็นไหม เมื่อกี้มันฟู นี่ไม่รู้เพื่อนๆเห็นควันหรือเปล่านะ ในคลิปอะ เออ อ่ะ ผมปิดฝาละ เดี๋ยวมันจะได้โอเคขึ้น อ่า ฟูเลยนะครับ พอใส่น้ำลงไปแป๊บหนึ่งเนี่ย ตื่นเต้นนะ โอ้ แล้วตื่นเต้นกว่านั้นนะครับ ผมลืมใส่เครื่องปรุงครับ <laughs> โอ้ยฉัน จะได้กินไหมเนี่ย ขอแกะก่อนแป๊บนึง ใส่เครื่องปรุงก่อน เดี๋ยวไม่ได้ชาบูน้ำดำ เออพลาดได้ไงเนี่ย พลาดตอนขั้นตอนที่เขาบอกว่า ให้ใส่ตัว ไอเนี่ยครับ เขาเรียกว่าอะไรอะน้ำ เออ ผมมัวแต่โฟกัสถุงร้อนอยู่ นะ น้ำชาบูใส่ลงไปเลย เอ้ย เดี๋ยวไม่ทันเขาหายร้อน อดกินอีก เออ อ่ะ เรียบร้อย ใส่แล้วนะ ไป รอ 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 ผม ผมถือว่าตอนนี้เป็นหนึ่งนาทีแรกของผมแล้วกันนะ เออ นี่ วาง ไม่ดี ไว้อย่างนี้ดีกว่า เขาบอกว่า ให้ระวังเรื่องความร้อนนะ เราก็อย่า ไปวางอะไรที่มันเป็นสื่อให้โดนไฟฟ้า ให้โดน เอ่อ ตัวน้ำนะครับ โอเค กี่นาทีแล้วเนี่ย สิบนาทีแล้วตอนนี้ คลิปผม ทำสิบนาทีแล้วนะฮะ เขาบอกว่าให้รอประมาณห้านาทีนะครับ ก็อยากรู้ว่าห้านาทีมันจะ นานแค่ไหนนะฮะ แล้วผมจะได้ รับประทานเมื่อไหร่ยังไงนะครับ อืม นี่จับเวลากันซะหน่อย ไปครับ ตอนนี้หกโมงห้าสิบเอ็ดนะฮะ ที่ ผมเริ่มจับนะครับ อ่า ให้นาฬิกาทำหน้าที่ของเขาไปนะฮะ ความร้อนในถ้วยก็ ให้เขาทำหน้าที่ของเขาไปนะครับ โอเค ตั้งนาฬิกาไว้เท่ๆนะครับ เห็นมีคนเขาทำกัน อยากทำบ้างนะครับ อืม อืม มีกลิ่นชาบู ออกมาไหมเนาะ อ่ะ หรือว่าเราใส่น้ำน้อยไปมันเลยไม่ค่อยฟู บอกให้ใส่ถึงขอบล่างนะครับ ดูคู่มือผมดูคู่มือก่อน ผมทำอะไรผิดหรือเปล่า อืม ไม่ผิดนะ เนี่ย เห็นไหม มุมเนี้ย เขาบอกว่าใส่ถึงขอบล่างนะ ผมก็ ก็ถึงขอบล่างจริงๆอ่ะ เออ นะ เอามืออังๆสิ อืม ก็มีความร้อนอยู่ประมาณนึง อ่ะ ไม่เป็นไร ดูซิว่า เขาบอกอันเนี้ยเนาะ เนี่ย ห้าถึงสิบนาทีนะ ในการถ่าย ตอนนี้ผ่านไปหนึ่งนาทีแล้ว เดี๋ยวดูดิว่าห้านาทีผ่านไปมาเปิดเนี่ย วันนี้ผมจะได้ทานเจ้าถ้วยร้อนชาบูน้ำดำหรือเปล่านะฮะ เป็นการทำรับประทานครั้งแรกของผมนะฮะ นี่ฮะ ช้อนส้อมในชุดของเขานะ เตรียมไว้ให้พร้อมแล้วนะครับ อ่า หิวครับ อ่า ระหว่างนี้ฮะ รอกันไปก่อนนะครับ อืม เดี๋ยวตรงนี้ผมสปีดให้นาฬิกามันผ่านไปเร็วๆนะ มาอีกทีนึงก็จะเป็นเปิดหม้อแล้วนะ ตอนนี้ก็ รอกันไปเรื่อยๆ ผมก็รอ ใครมา ใครหลงมาดูคลิปนี้เนี่ย คือผม กำลังทำ นะฮะถ้วยร้อนนะฮะชาบูน้ำดำนะฮะใครหลงเข้ามาก็ กดสคิปไปได้เลยฮะหรืออยากรอดูเพลินๆก็ได้ครับแล้วแต่ เออ ผมก็ไม่รู้ว่าออกมามันจะเป็นยังไงนะฮะระหว่างนี้ก็แคป หน้าจอรอรอครับตอนนี้สองนาทีแล้วเดี๋ยวห้านาทีมาเปิดดู เออ เราก็อยู่บ้านนะ work from home นู่นนี่นั่นเนี่ยคุยกับตัวเองครับหลังๆเริ่มมีอาการนะครับว่า ไม่ได้คุยกับใครฮะ สองนาทีครึ่งครับ แต่ละนาทีช่างผ่านไปช้าเหลือเกินนะฮะ ยิ่งถ้าเราไปจ้องมันหรือว่าไปเร่งมันหรือว่าเรามี ความรู้สึกตั้งหน้าตั้งตารออะไรนะครับแต่ถ้าการรอคอยนี้มัน มันคุ้มค่ามันก็ก็ก็ดีนะมันก็จะว้าวอ่ะมันก็จะรู้สึกแบบ happy ขึ้นมานะระหว่างนี้ก็ฟังผมบ่นไปเรื่อยๆก่อน อืม ก็ก็เพลินๆนะครับรอรอรอให้มันครบเวลาที่มันจะได้นะระหว่างนี้เราก็ไปทำอะไรอย่างอื่นนะตามคอนเซ็ปต์เขาครับไม่ต้องต้มไม่ต้องเวฟครับปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ยครับเดี๋ยวมันก็คงจะ เดือดขึ้นมาครับ ตอนนี้ผ่านไปสามนาทียี่สิบนะตามนาฬิกา สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยคือมีควันที่ เนี่ยอีควันเนี่ยผมเอามืออังๆก่อนเนี่ยตรงเนี้ยมันมีควันออกมาจากรูนี้นะเออ หลักการมาทำงานของเขาก็ประมาณนี้นะ ตอนแรกอ่ะ ผมใส่ไปรอที่ช่วงนาทีแรกอ่ะมันคงยังไม่ทำปฏิกิริยามั้งมันก็เลยยังไม่ฟู่ออกมา มากๆอะนะแต่ตอนนี้ผมเริ่มเห็นละเริ่มมีควันออกมาจากรูนี่ละ นี่นะเออ ครับถ้วยบอกว่าอะไรอะ ห้าถึงสิบนาทีนะผมก็จะรอให้ครบ เดี๋ยวตอนห้านาทีเปิดดูสักทีหนึ่งตอนนี้สี่นาทีละ อืม ระหว่างนี้แล้วก็ ทำอะไรไม่ได้ตอบไลน์ ของคนที่ทักแชทมา อ่า อืม อืม ผมมีเครื่องดื่มนะตอนนี้ ดื่มกาแฟตอนเย็นเนี่ยแหละครับ อ่า รอครับรอ รอไปเพลินๆเลยครับ ถ้า ถ้าใคร ทานตัวเนี้ยนะ เออ แต่ว่า เพื่อนๆเข้ามา ดูคลิปเนี้ย แล้วถ้าจะกินไอตัวบะหมี่กึ่งเนี่ย ไม่ต้องรอนานขนาดผมก็ได้นะ ผมแค่อยากรู้อยากเห็นก็เลย ทำ ทำคลิปแบบเนี้ย แล้วก็มานั่งรอ เออ อ่ะ ห้านาทีละ ตอนนี้ควันพุ่งมาแบบว่าต่อเนื่องเลยนะ แล้วผมเอามืออังๆเนี่ยรู้สึกถึงความร้อนเลยนะ นี่ห้านาทีกว่าละ ขออนุญาตแวบดูหน่อยนะว่าข้างในเป็นไงบ้าง หลังจากผ่านไปห้านาที อุ้ยร้อน ร้อนมาก ร้อนมาก โอ้ยจับติ่งหู ร้อน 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 โอ้ยยังไงดีเลยเนี่ย ไม่มีความพร้อมเลยนะผมเนี่ย แง้มๆแล้วกัน นี่ เป็นไง อืม หอมนะ หอมเลย ตอนเนี้ย เออ บะหมี่กึ่งเริ่มอืดได้ที่ประมาณนึงเลย เดี๋ยวผมขอต่อแล้วกัน นี่คือนะ ห้านาทีนะ นี่ผมให้ดู โอ้จับรู้สึกมันฟู่ๆอยู่นะ เอียงให้ดู เอียงไม่ได้มาก เดี๋ยวน้ำมันหกลงไปข้างล่างนะครับ อ่า ไปครับ ปิดต่อครับ เดี๋ยวมาดูว่า เจ้าถ้วยร้อนชาบูน้ำดำผมเนี่ยจะเป็นยังไง แล้วก็ ตอนรับประทานเนี่ยรสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับ อือหือ โอ้ยร้อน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  ปิดต่อครับ มันอาจจะเสีย การรวมความร้อนไปแล้วก็ได้นะ ผมเปิดไปเมื่อสักครู่นี้เปิดไปประมาณน่าจะนาทีนึงอ่ะ ก็ยังร้อนต่อเนื่องอยู่นะ เนี่ย ตัว ของ ไอความร้อนนี่ขึ้นมาอยู่เลยอ่ะ เนี่ย ฟู นี่ไง เดี๋ยว ตอนนาทีที่สิบกลับมาดูกันอีกทีหนึ่ง ผมจะกินตอนนาทีที่สิบนั่นแหละ ผมไม่รอแล้ว ผมหิว อืม นะ ตอนนี้ หกนาทีสี่สิบกว่าๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวนาทีที่สิบใครมาดูคลิปอยู่ก็กดจำได้เลย เดี๋ยวตรงนี้ผมก็จะปรับสปีดให้มันไปนาทีที่สิบละ โอเคครับ นาทีที่สิบจะ โอเค สิบนาทีแล้ว เอ้ย สิ้นสุดการรอคอยครับ ควันยังพวยพุ่งอยู่เลยนะฮะ โอ้ย ร้อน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  ไม่เข็ดนะฮะ เมื่อกี้ก็ลืมตัวจับไปอีกแล้ว เอ้ย อืม เป็นไง อืดได้ที่ สิบนาทีกว่าๆแล้วนะฮะ อือหือ แล้วผมจะหยิบออกมายังไงเลยเนี่ย ขอดูคู่มือหน่อย ชีวิตขาดคู่มือไม่ได้ อ่า โอเค วางถ้วยด้านใน บนถ้วยด้านนอก และปิดฝา นี่คือตอนทำนะฮะ สุกแล้วพร้อมทานให้อร่อย ให้ทานทั้งอย่างนี้เลยเหรอ อืม สุดยอดเลย ลองดูครับ นี่คือ สิบ นาทีจะเข้า สิบเอ็ด นาทีแล้วนะ เขาบอกว่าทานให้อร่อยอะ ผมก็จะทานมันทั้งอย่างเงี้ยแหละครับ อืม ออกมาใกล้ๆแบบบึ้มๆอย่างเงี้ยนะ ดูนะครับ ผม ถ้าผม ผม อันนี้เพื่อนๆเห็น เห็นควันไหม ผมไม่รู้อ่ะ ผมลองปิดไฟหน่อยนะ อืม อ่า พอจะเห็นควันไหม ไอ้ที่มันไหวๆอยู่แถวเนี้ย ลม ลมมันพัดมาทางเนี้ย ทางเนี้ย ลมมันพัดมาอยู่ ควันเนี่ยมันอยู่แถวๆเนี้ย เนี่ย เนี่ย ที่ ที่เห็นมัน ที่เห็นมันพุ่งๆอยู่เนี่ย เออ ควันเนี่ยนะ เออ น่าจะร้อนอยู่ หอมเหมือนกันนะ อืม เดี๋ยวมีกึ่งสำเร็จรูป โอเค เดี๋ยวผมลองทานดู คลิปนี้น่าจะยาวเป็นประวัติศาสตร์ละ ยี่สิบสอง นาทีแล้วนะฮะ นี่ฮะ ปาไป อืม อ๋อ โอ๊ย ร้อน อือหือ นี่คือผักของเขาใช่ไหม ถ้าผมดูไม่ผิดเห็ดหูหนูปะเนี่ย เออ โอ้โห ชาบูน้ำดำนะฮะ อ่ะ น้ำกระเด็นด้วย น้ำดำกระเด็น ควันยังพงพุ่งอยู่เลยนะฮะ ดีนะที่เมื่อกี้ผมตัดสินใจเปิดฝามาใส่ตัว ตัว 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 ตัวเครื่องปรุงที่เป็นน้ำดำนะ ตอนแรกผมลืมใส่ ตื่นเต้นจัดใส่แต่น้ำ เออ คิดว่าค่อยมาใส่เครื่องปรุงไง เออ อันนี้เปิดฝาที่สิบนาทีนะ เผื่อใครเพิ่งเข้ามาดูนะ เออ เส้น เส้นกำลังได้ที่เลย เออ นะ ก็จัดได้ว่า ว่ามันสุกนะ เออ ไม่ได้แบบว่าแข็งเป็นหมี่แข็งโป๊กอะไรเงี้ย แต่ถ้าใครชอบเส้นนุ่มๆนิ่มๆ แบบว่าย้วยๆเลยอ่ะ อาจจะต้องปิดฝานานกว่านี้นะ ผมอ่ะเป็น เป็นคนกินแบบกลางๆอ่ะ ไม่ได้ย้วยเละมาก หรือว่ากินแบบเส้นแข็งๆอะไรเงี้ย อืม ตอนนี้ผมก็คลุกเคล้ามาประมาณ จากสิบนาทีเมื่อกี้นี้ที่ทิ้งไว้จนเปิดฝาก็สามนาทีนะ ตอนนี้ทุ่มห้านาทีแล้วนะครับ ผมเริ่มอัดคลิป มา ยี่สิบสามนาทีฮะ เพิ่งจะได้ทานครับ ไปครับ ตอนหิวๆนี่ไม่ควรทำคลิปจริงๆครับ ทั้งรอหิวทั้งรอเวลา โอ้ นะบ่นอีกแล้วครับผม ชายขี้บ่นนะ ขออนุญาตทานนะครับ กลัวหยดจริงๆเลย อ้าว ต้องยืนแล้วมั้งเนี่ย อ่ะ ลองดูครับ อืม อร่อยเฉย ดีอ่ะ อ่ะ นี่ น้ำซุป นี่ มา อ่ะ มองไม่เห็นหรอก ซุปมันก็ออกดำๆ ช้อนผมก็ดำๆ เออ ชิมซะหน่อย โอ้โห ร้อน บอกเลย ไอ้เจ้าอุปกรณ์ทำความร้อนเนี่ยมันร้อนจริงๆ ร้อนได้ใจเลย น้ำซุปคือร้อนแบบลวกลิ้นเนี่ย ใคร ใครรับประทานต้องค่อยๆทานนะ อืม นี่ผมยังตักทีละน้อยๆนะ ร้อน ร้อนเลย อือหือ ร้อน ใครตัดสินใจกินแล้วคิดว่า เอ้ย มันจะไม่ร้อนหรือเปล่า มันจะนู่นนี่ผมบอกเลยร้อน ร้อน มันร้อนมาก ร้อนแบบ ร้อนแบบตกใจอ่ะ สะดุ้งมืออ่ะ เออ โอเค เดี๋ยวผมจะกินไม่เป็นสุข ถ่ายคลิปไปด้วย คุยไปด้วย กินไปด้วย ต้องขออภัยด้วยนะ เผื่อใครเข้ามาตอนนี้เนี่ย ถ้าเกิดมันดูไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ กินไปพูดไปนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจบที่นาทีที่สิบห้าแล้วกัน ไหนๆก็อัดนาฬิกาละ เพิ่ง เพิ่งเคยมาอัดนาฬิกาอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะฮะ ก็เดี๋ยว คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สำหรับตัวชาบูน้ำดำนะครับ สวัสดีครับผม ครับ เรายังอยู่กับ Hot Cup นะฮะ แบ็คชาบูนะฮะ ซุปชาบูน้ำดำนั่นเองฮะ คลิปที่แล้วครับ ผมครับ รับประทานไปเรื่อยฮะ อ่า ตอนนี้ทานเสร็จแล้ว ก็เกิดความสงสัยครับว่าถ้วยมันยังร้อนอยู่หรือเปล่า ซึ่งตอนระหว่างรับประทานเนี่ยมันก็ ก็ร้อนเนี่ย ร้อน แต่ไม่ได้ร้อนจัดมากแล้วนะ มันก็เริ่มคลายความร้อนของมันนะครับ ทีนี้เราก็จะอยากรู้ว่าข้างในอ่ะมันจะเป็นยังไงนะ ก็มาเปิดดูกัน โอ้ยร้อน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  อืม เอาถ้วยล่างออกก่อนนะครับ นี่ มาดูที่มาของความร้อนและความเผ็ด ยังมีควันนะฮะ ออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับ ไอความร้อนนะครับ โอ้โห ทำปฏิกิริยาได้สุดยอดของความยาวนานเลยนะครับ อือหือ คำแนะนำครับ คำแนะนำอีกแล้ว บอกว่านะฮะทานเสร็จแล้วตั้งทิ้งไว้ให้ถ้วยเย็นค่อยทิ้งนะฮะเพื่อความปลอดภัย ทิ้งทันทีไม่ได้นะฮะนี่ยังร้อนอยู่เลยนะเห็นว่าควันเนี่ยยังแบบ ขึ้นมาอยู่เลยนะครับ ให้ถุงทำความร้อนเย็นก่อนค่อยทิ้งเพื่อความปลอดภัยนะครับจากนั้นก็ปิดฝาถ้วยให้สนิทแล้วทิ้งขยะให้เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะตามที่เขาบอกมานะครับผมก็ต้องเปิดฝาแบบนี้ทิ้งไว้แล้วก็รอให้ความร้อนเนี่ยมัน ค่อยๆหายแล้วก็เย็นลงกลายเป็นถุงธรรมดาที่ไม่ได้ทำความร้อนแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับความสงสัยใคร่รู้ของผมนะฮะ อือหือ มันร้อนนานจริงๆนะอันเนี้ยอืม ร้อนแบบว่าทำกินอีกสักถ้วยดีไหมเนี่ย อืมนะ เออ คลิปนี้มาสั้นๆนะครับ สำหรับใครที่ทานเจ้า Hot Cup นะไม่ว่าจะเป็นรสชาติใดก็ตามนะครับถ้าอยากลองทานแบบนี้บ้างก็ ใต้คลิปเลยฮะแหล่ง นะครับที่จะทาน Hot Cup ได้นะครับ โอเคร้านสะดวกซื้อก็มีอันนี้ผมมาได้มาจากร้านสะดวกซื้อนะก็อยากลองครับก็เลยเอามาเห็นมีเพื่อนๆลองกันหลายคนแล้วเขาก็บอกว่าเออมัน แปลกใหม่นะร้อนดีไม่ต้องเวฟไม่ต้องต้มน้ำร้อนไม่ต้องอะไรทั้งนั้นน่ะ ใส่ลงไปแล้วก็เอาน้ำดื่มธรรมดาเนี่ยใส่ลงไปแล้วก็ได้ บะหมี่กึ่งพร้อมทานเลยนะครับ ก็เรียกว่า ตอบโจทย์ด้านความสะดวกสบายเนาะอันนี้อืม ลองท้องให้พอมีอะไรรับประทานผ่านไปมื้อนึงโอเคเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวยาวยาวไปอีกนะฮะวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะถ้าชอบคลิปแบบนี้นะก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกันนะฮะผมก็จะ ทำคลิปอะไรของผมไปเรื่อยนะฮะถ้าผมเจออะไรน่าสนใจนะก็ สำหรับช่วงนี้รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคนขอให้สุขภาพแข็งแรงนะฮะมีอะไรพูดคุยกันก็ในคอมเมนต์ข้างล่างครับถาม สารทุกข์สุขดิบกันเผื่อมีอะไรคุยนะเออถ้าผมช่วยเหลือทำคลิปอะไรตอบโจทย์แก้ไขปัญหาชีวิต ได้เล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะมาคุยกันอืม ก็ วันนี้คลิปนี้ Hot Cup ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม